เจออะไรนะลุง
มิ่นมิ่น
มิ่นนะครับ ผึ้งมิ่นก็คือผึ้งนะครับ วันนี้มา ทำความสะอาดสวนมะนาวนะครับ โอ้หักหัก นะครับดึงขึ้นมา นะครับ
โอ้แน่มากเลยว่ะ
จะต่อยผมไหม
เดี๋ยว
โอ้ยไม่มีน้ำแล้วป่ะ
อืมเขาบอกเนี่ย ไปไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โหน้ำเยอะมากครับ
ไปเลยขึ้นไปเลย ไปเลย
ดูครับดูครับ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้โหช่ำๆแล้วครับ หวานไหมครับ
ขึ้นไปขึ้นไป
สดๆเลยนะครับตอนนี้ แล้วชิมดูหน่อยนะ โห หวานมาก
มีมา
ไม่ได้มีดมาเลย หวานจริงๆครับ
ขึ้นไปขึ้นไป
น้ำผึ้งมะนาวของแท้เลยนะครับเนี่ย เป็นมะนาวไร้เม็ดนะครับเดี๋ยวจะผ่าให้ดูเลยนะครับ นี่ครับไม่มีเม็ดเลยนะครับ